ลง ภาวนาไปถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่เผลอละ ต้องใช้เวลาในการสะสมไป นี่พอเรามีสติแล้วเนี่ยศีลสมาธิปัญญามันจะสมบูรณ์ขึ้นเป็นลำดับลำดับไป นี่ก่อนที่เราจะมีสติได้นะเราต้องมีจิตใจต่อสู้ก่อน ถ้าใจเราไม่สู้ใจเราอ่อนแอท้อแท้อะไรเนี่ยภาวนาไม่ได้หรอก ใจที่กล้าหาญใจที่คิดจะสู้กิเลส ใจที่คิดจะพัฒนากุศลที่ยังไม่มี ให้มันเกิดขึ้นใจที่คิดจะพัฒนากุศลที่มีแล้วให้พัฒนาต่อไปอะไรเงี้ย ใจอย่างนี้เป็นใจที่กล้าหาญเรียกว่าสัมมาวายามะ เป็นใจที่เข้มแข็ง ถ้าเริ่มต้นก็ท้อแท้ป้อแป้ออดอ้อนครูบาอาจารย์จะให้ประคบประงมนะเพราะไอ้พวกนี้ภาวนาไม่ขึ้นหรอก ก็หลอก ตัวเองไปวันวันหนึ่ง วันอย่างวันไหนครูบาอาจารย์ คุยด้วยก็ดีใจวันไหนไม่คุยด้วยเสียใจ ไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องหรอกใจอ่อนใจอ่อนแอ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะพ้นทุกข์นะ เราต้องเข้มแข็ง ต้องกล้าหาญ เพราะว่าการจะพ้นทุกข์ได้นั้นเราจะต้องรู้ทุกข์ ไม่ใช่หนีทุกข์นะ คนขี้ขลาดคนอ่อนแอ ไม่กล้ารู้ทุกข์หรอก มันพร้อมจะหนีทุกข์ตลอดเวลา อย่างนั่งภาวนา นั่งไปโอ้ต้องนั่งอีก3 ชั่วโมงเนี่ยครูบาอาจารย์สั่งไว้ ง่วงเต็มทีแล้วทำยังไงแอบหลับอะไรเงี้ย หนีทุกข์จากการอดนอน ตรงนี้ไม่ได้เรื่องนะ คนส่วนใหญ่มันก็หนีทุกข์เท่านั้นแหละ งั้นมันก็ไม่สามารถรู้ทุกข์ได้ เมื่อรู้ทุกข์ไม่ได้ก็รู้ธรรมไม่ได้ จะรู้ธรรมได้ก็ต้องรู้ทุกข์นะ การรู้ธรรมเราก็รู้อริยสัจสี่รู้ทุกข์ นะรู้สมุทัยเหตุของทุกข์ คือความอยากทั้งหลาย รู้นิโรธคือความดับสนิทของทุกข์นะคือพระนิพพาน อันนี้เรายังไม่รู้ นะ รู้มรรค คือการที่จะพัฒนาจิตใจตัวเอง นะพัฒนาไปตามลำดับของศีลสมาธิปัญญา นี่คือการเจริญมรรคการปฏิบัติธรรม เนี่ยขั้นแรกเราต้องรู้อย่างนี้ก่อนรู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้มรรค แล้วทุกข์หน้าที่ต่อทุกข์นะหน้าที่ต่อทุกข์คืออะไรหน้าที่ต่อทุกข์คือรู้ไม่ใช่หนีไม่ใช่ละ หน้าที่ต่อสมุทัยคือความอยากคือละไม่ใช่ตามใจ อย่างพวกเราพอมีความอยากขึ้นมาเราก็ตามใจมัน